สวัสดีจ้ะแม่จ๋าพ่อจ๋าสวัสดีสิ่งที่น่ารักของจ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับ คลิปนี้จะพามาเที่ยวที่บ้านท่าฤทธิ์นะครับ ริมเขื่อนป่าสักนะครับ บ้านท่าฤทธิ์จุด unseen ในยามเย็นที่สวยงามมากๆเลย ว่าแล้วเราก็จะลงไปชมภาพสวยๆข้างล่างกันครับ ขออภัยอาจจะมีเสียงลมแรงนะครับ มาสัมผัสธรรมชาตินะครับ บรรยากาศสวยๆนะครับ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะนะครับ ในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็เป็นเย็นวันอาทิตย์นะครับผม มีน้องแพะนะครับ น่ารักน่ารัก เป็นจุด unseen นะครับ บ้านท่าฤทธิ์ หลายๆท่านน่าจะมาแล้วนะ ถ้าเกิดยังไม่เคยมาก็ปักหมุดมาได้ครับ บ้านท่าฤทธิ์เมื่อวานผมไปที่บ้านมะนาวหวานนะครับ ทะเลน้ำจืด วันนี้เรามาชม บ้านท่าฤทธิ์นะครับ ตามสัญญานะครับ มาอัปเดตให้รับชมนะครับ ไม่ นานนะครับ เป็นบรรยากาศยามเย็นที่สวยงามนะครับท่านผู้ชม มีให้อาหารน้องแพะนะครับ ยอดกระถิน ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับว่างๆเราจะมาเที่ยวกัน เขื่อนป่าสักมีที่ท่องเที่ยวหลายจุดนะครับ จุด unseen หลายจุดเลย คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ โชคดีนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ